สวัสดีค่ะมาพบมาพ้อกับมลทกาญอยู่ช่องมลทกาญ พารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชม วันนี้แอดก็เดินทางมาวัดศรีสว่างวงศ์บ้านหนองบัวบานนะคะ
สร้างเป็นคนโชคดีคือเก่าแต่หานี่มากคือพ่อรวด
ค่ะ ตอนนี้ปูกำลังลงนะคะ อยู่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ เดี๋ยวแอดพาไปเบิ่งนะคะ ปูมาค่ะ ปูมาค่ะ
โอ้ยคือมาบ่ทันเนาะ
เอ้า สวัสดีค่ะ
ผู้เขาว่าหันน่ะ
เอ้าวันนี้เสียดุลฝันได้เป็นโตเป็นนั่นบ่บาดนี้ฝันมาดูบัดปีใหม่แล้ว
ผมก็ฝันเห็นพญานาคอยู่แล้วครับเนี่ย
ฝันเห็นแต่พญานาคพญานาค
พญานาคสองตัวนี้มาขึ้น
เฮ้ยพญานาคเป็นเจ็ด
ครับบ่
พญานาค
เนี่ยบ่
เจ็ดนี่นี่กันฝัน
เป็นคนดวงดีคือเก่านะว่ามันสิได้แต่หมู่นั้นเจ็ดแปดนี่บ่ได้คือเก่า
พญานาคก็เจ็ดหาเท่านั้นครับ
โอ้พญานาคนี่มันเป็นเจ็ดอยู่แล้ว มันจังได้กับเจ็ดคันเจ็ดกับเจ็ดหามันก็
เจ็ดสี่บ่ ครับสวัสดีครับ
เมื่อคืนกอดพญานาคสองตัวนี่ละ ก็ได้ไปจุดธูปขอต้นทับสนดอย่างขอปูเฮา ก็เลยฝันไปกอดนี่นี่ต้นก็ยังเข้าไปกอดมังกรนี่ไง
โอ้
คนจีนคนจีนต้องมากอดมังกร
คันแปลแนวหนึงกอดมันก็เป็นเก้าอีกละบาดนี่
ครับ
กอดกอดเก้า
เก้าเจ็ดห้าเป็นตัวบาท สามตัวโดดๆเลยบาทนี่
ปูแล้วมาวางได้บ่ครับ
เจ้าสิให้ลูกให้เต้าอยู่
ให้สามตัว
เสียสามตัวแต่ที่พ่อบ้านน่ะ เมื่อนี้พ่อจะให้สามตัวสั่นเจ้าว่า
ประจำผมคุยประจำว่าเฮ็ดพัฒนาเกาะแก้วเป็นแบบใดแต่อีพอเรานี่ไปเฮ็ดเฮ็ดขันหาขันแปรเปิดพุ่มให้กับปูผาแดงเราคุยกันนี่ละ
ครับ
เพราะว่าผมเป็นผมเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ส่วนมากมันจะขามผู้เฒ่าผู้แก่โน่นนี่นั่นหลายสิ่งหลายอย่างหั่นนะแต่ว่าผมจะบ่แม่น ผมศรัทธาปูเล่า คือจะบ่ขามเล่าหั่นนะไผมากก็สร้างสุดท้ายก็คือเล่าคือเก่า นะครับผมก็เลยบอกเรานั่งคุยกันนี่ละ ปูเราผลมาแบบนั้นมันดีใจเราบอกว่าผู้ใดบ่เชื่อเราก็แล้วแต่เขา คนที่เชื่อเท่านั้นจะได้เลขจะถือเลขสามตัวฉะนั้นเราเว้านี่เว้าชัดเจนนี่
ปูแล้วนะห้องปูเคยให้
เรา
ลาบมาอยู่
เราว่าให้จะให้เอาเดินเรียนร่ำรวยร่ำรวยว่าซั่นนี่
ให้ผู้อื่นรวยนำในเด้อเสียดุลเด้อ
แบ่งปันในเด้อเสีย
ผมเลยบอกว่าจะไปสร้างพญานาค เอาแรงศรัทธาไปสร้างช่วยกันอยู่ข้างบนเกาะกันคุยกับก็มันเป็นพ่อเราน่ะวันนี้ปูเราก็มามาที่นี่นั่นแหละครับก็มาสูบยาจะกอกเหมือนอยู่นี่
หากอกครับนั่นแหละครับ
ก็คือเก่าบ่
หากอกคือเก่า
กอก ปูเป็นยังไง ปูเป็นเก้าเนาะ ห้าเก้า เก้าห้าอืม
ถามเราบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้เราบ่รู้จักแล้ว
เก้าห้าครับ แพงบุญอย่างเดียวผมนะผม บ่เคยมักเล่นเลขจักเทื่อครับ สงสัยเพิ่นลิขิตให้เล่นมั้งก็จะได้สร้าง ถ้าจะสร้างผู้เดียวมันบ่บารมีมันบ่ได้ ต้องให้พี่น้องทุกคน เอฟ ซี หมดทุกคนมาช่วยกันสร้างอยู่กอแก้วกับปูกับตาห้อย
ไปผู้เดียวบ่ได้ดิมันต้องดีนำกัน
คือบ่เป็นทั้งได้เรียกกันเราเสียสร้างคือสร้างบนบ่ได้ไปแพงเงินทั้งได้จังบาท สร้างบน
เป็นเป็นเงินสถานทั้งหมดทั้งมวล
มีแต่เงินของปู ชักส่วนบริวารพี่น้องเข้ามาเท่านั้นมีแต่เงินพี่น้องมาซอยกันนี่คือสร้างบน
อันนี้
ยอดเงินครับ
อันนี้ยอดเงินเฮ็ดอันแผ่นทองเนี่ยพญานาคเขานี่ นะครับทั้งคณะกรรมการวัดกับพ่อผู้ใหญ่บ้านกับปูเขาน่ะ เลขนี่ครับเจ็ดเก้าสี่ห้าแปด
เจ็ดเก้าสี่ห้าแปดเอาคือ
เจ็ดเก้าสี่ห้าแปดนี่ยังนี่ยังเจ็ด
อันนี้ยอดไอ้ที่ เอฟ ซี มาถวายแผ่นทองสร้างพญานาค
โอ้ยอดยอดยอดพันทองทั้งหมดมา
ทั้งหมดครับ
เจ็ดเก้า สี่ห้าแปด
เจ็ดเก้าสี่ห้าแปดครับ
โอ้ครับ
เห็นไหมครับนี่ละแผ่นทอง
เจ็ดเก้าสี่ห้าแปด
เป็นยอด
นี่ละ
เงินแผ่นทองที่
เจ็ดเก้าสี่ห้า
เอฟ ซี ที่ท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะคะ
ทอง
รวมทำบุญ แผ่นทอง
นะครับเงิน
ทำบุญ
ร่วมยอดศรัทธาที่บริจาคร่วมมาทำบุญ
นี่คือยอดล่า
ยอดแผ่นทองครับ
ครับยอดล่าสุด
แต่ว่าก็ว่าล่าสุดเดี๋ยวก็ยังมีมานำ
อยากมั่งที่ยัง
ณ ณมือนี้ด้วยครับเด้อ
ครับณมือนี้ครับ
ปูเพิ่นก็ว่าเป็นสักขีพยานนะ
ณวันนี้ณวันนี้
ห้าแปดห้าเก้าเท่าตัว
เจ็ดเก้าสี่ห้าแปดนะครับ
สวยอยู่
สวยครับ
อยู่
สี่ห้าแปด
เจ็ดเก้าสี่ห้าแปดสวยมากๆครับ
เลยว่าครับนี่แหละ ปูแล้วก็มานี่มาสร้างพญานาค เป็นพญานาคที่เป็นศิลปะล้านนาครับ มันจะเป็นสีขาวงามนี่นี่ฟันว่าได้กอดทุกขึ้นนี่สองตัวนี้ นะครับ
เจ็ดเก้าสี่ห้าแปดขอบคุณครับเสียครับ
อยู่นี่แล้วปูเพิ่มไปใส่แล้วก็
หนึ่งเก้าปูแล้วก็มาบอกผมมาละผู้เดียวเนี่ยมาแรงซ้อมอื่นเลขออกเสียงว่าว่าผมดินนี่ใช่ไหม เราผมก็ถามว่าพ่องามบ่ มองบ่นี่งามบ่ว่าสั่นเราว่าเอ้า มันคือนอกเหนือจากน้องอื่นว่าสั่นว่าไม่ได้แบบเดี๋ยวนี้ผมมึงสิได้ถมให้ถมขึ้นถมขึ้นมันงามขึ้นแล้วว่างามงามหน้าเราแดงขึ้นพุ่นพุ่นขึ้นนะ เนี่ยมาแรงนะ หน้าแดงเจ๊ปากเยอะ บางทีเอ้า เลยตามพ่อใหญ่เราเป็นหยังก็ยืนคุยนั่นสิละย่างขามทางไปเนี่ยมาแรงเอาดุลเดชซื้อหนึ่งเก่าด้วยว่าสั่น
เอาคือบ่บอกคือบ่แบ่งปันแน่
ได้หลายมาเลยครับ
มันมันเลขมันมันตรงกับอันโยเลือดตะเคียนอยู่อยู่ร้านกาแฟนั่นลูกไส้ไปจุดเก้าหนึ่งสาม มันเลยตรงก็เลยพากันซื้อแต่นี่สร้างกับแบ่งสร้างซื้อสร้างกับถือนี่นั่นน่ะเนี่ยมาแรงยืมกันสามคน พอแล้วมาเมืองผมเลยว่าภูงามบ่งามบ่สั่นผมขึ้นไปแล้วมันไปยืนในไก่มันงามแบบนี้เรางามถือไก่ถือไก่ว่าสั่น ก่อนจะเมื่อย่างข้ามทางไปเอาดุลเดชหนึ่งเก่าเด้อว่าสั่นเอ้า ย่างเสื้อคือมอไซค์ขี่แม่นบ่ได้บอกไว้จักคือยังคนบ่รู้จักกันเลยเนี่ย
อันนี้ฝันหรือเรื่องจริง
เรื่องจริงไม่บอกอยู่เนี่ย
เรื่องที่ผ่านมาบางหัน
เรื่องนั้นมาที่ออกหนึ่งเก้าเนี่ย นี่ครับมันออกหนึ่งเก้า
เมื่อวันที่ใดล่ะเพิ่นบอก
เมื่อวันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบอกว่าหนึ่งเก้าวันที่สามสิบเลขออกมันบ่ผมก็พากันถือเลขสร้างก็ถือเลขก็ถือรับโชค ก็เลยมาถกความฝันสู่กันฟัง
เสียถือหลายปานใดครับโทษ
บ่หลายหรอกครับยี่สิบตัวนึง
โอ้ยี่สิบตัวครับครับก็โอเคครับ ถือว่าโชคดีมาก
ยี่สิบตัว ก็ได้ใส่หนี้ใส่สิน ว่า
ๆผมครับขอบคุณครับ
พอแล้วหักปานนั้นตัว
จ้า
มาก็ว่ามันสิบ่พอผู้ใดดิ
คือวาง
เอามาโชคดีอยู่มื้อนี้
กินข้าวน้ำกันเด้อกินข้าว
จ้า
น้ำกัน
ไปกินข้าวนะ
วันสิว่าพ่อผู้ใดลงมาก่อนว่าปูมาปาดคือดวงดี
แต่เขาฟันบอกหรือว่าเพิ่นบอกตรง
บอกเป็นตัวคนมันยืนบอกกันอยู่นี่ผมสังเกตหน้ารถจะแดงๆขึ้น
ผู้เขามาเทียม
ๆ แต่ว่าพ่อจำนี่บ่รู้ตัว
บ่บ่เมียขี้
เราเหลียวหาผมสังเกตเราเรามองซ้ายมองขวาเราหายาสูบว่าผมก็ยืนมองเดียวมองหน้าหน้าเราแดงขึ้นเราก็แจ๊บปาก งามบ่พองามบ่สั่นงามงามงามถึกใจอะไรงามงามว่าสั่น
แต่ไม่อยู่ใกล้
ปึ๊บ
ก็อย่าสูบรถ
ย่างไปอดุลเดชซื้อหนึ่งเก้าเด้อว่าสั่น
โอ้
เท่านั้นแหละ
ความไม่ตลอดยา
เราบอกที่อันท่องอันนี้ก่อนนี่
รัดมานี่
รัดมานี่
ครอบตลอด
ที่เสื้อเราไปรับอันแผ่นทองแม่นบ่ตอนนั้นน่ะเรายืนบอกว่าผมอยู่นี่นะพวกท่านก็มา
คือว่าบอกสุฟังนะ
เอ้าเราบอกเสร็จเราก็ย่างไปหาพวกท่านเนาะ
จ้า
เราก็หน้าแดงหุ้นหุ้นบอกกันโดนเติบอยู่แจ๊บปากจับจับจับหน่อย
โอ้มือเรายางมาเบิ่งรถ
แม่นครับนั่นล่ะน้ำกันนั่นน่ะ
อ๋อกัอยู่น้
เราก็บอกปั๊บอุดลเดชหนึ่งเก้าเด้อสั่นเอ้าเป็นหยังสั่นเอ้าหนึ่งเก้ากับหนึ่งเก้าก็ได้ไปซื้อกันตัว
โอ้
บางมันจะขึ้นผมว่าบอก
ำดวงมันมันเขาจะบ่ได้ยินพร้อมแล้วก็น่าก็อยู่น้ำกันเอ้า
หลายหลาย
รถเห็นมันหลายพร้อม
ต้องรถหินรถเกียรติ
กับบ่เมียขี้คือกัน
ผมก็เลยมาบอกผู้พ่อจำว่านี่เออผมศรัทธาเด้อปูสันเนาะเพราะพ่อจำมันนะเพราะว่าเฮาเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่จำบ้านจำเมืองจังซี่นะถ้าเฮ็ดถ้าทำเฮาเป็นคนรุ่นใหม่เฮาบ่รู้เรื่องจังซี่เฮาศรัทธาเพิ่นก็เลยบอกเลขผมก็เลยไปซื้อเลขใส่ปีใหม่ ถือเราก็พอได้ใส่หนี้ใส่สินเพิ่นว่าเนาะอืม
พอได้กินพอได้ใส่นิดๆหน่อยๆจ้า
เออ
กินพอไปหรือว่าไปกิน
นั่นดิ อันนั้นตอนเมื่อคืนก็ฝันนี่ล่ะ
ไปไป
เห็นพญานาค
ไปไปห้องบ้านนี่ไปกินข้าว
พญานาค ไปกินข้าวเด้อ
กินข้าวกินปลา
ให้ห้าผ้ารวย
วันนี้ส่งมักไป มีตัวมักไปค่ะ
ผมมาเก้าหาหุ่น
มักเก้าหา
ครับเก้าหา
แต่เลขยอดเงินกับสวยอยู่ดีเนาะ
ครับสวย
ห้าแปดบ่
ห้าแปด
สี่ห้าแปด
ซื้อขึ้นซื้อลงเอาก็ยัง
สี่ห้าแปด
สี่ห้าแปดครับ พญานาคก็เป็นเจ็ดเพียงตาล้อมเราฝันว่าเนาะเห็นพญาเราว่าเราฝันเห็นแล่น กดไอ้นอสอบุญพระสวยไปตีว่าเจ็ดศูนย์มันโมแมน
อืม
อันแล่นนี่คือพญานาค ผู้ชายคือหา
อืม
เออผู้ชายอันนี้นะแมนครับมันเจ็ดหากับเก้าหา อ่าเราอายุห้าสิบเก้าปี ที่เราฝันเห็นเห็นแล่นอยู่ในสางนะมันเป็นพญานาค
มาซองเบิ่งน้ำบกกากว่าโอ้ยแบบได้แท้ปุ้ยนี่นี่ตัวเดียว
เป็นจังซั่นเพราะว่าถ้าเฮาสวดมนต์ภาวนา
เป็น ตัวไงเนาะย่างงวงงวงงางท้องลุ่มหุ่น
สวดถ้าเฮาสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธินะ เฮาจะฝันจะเป็นพญานาคก็เป็นงูใหญ่ขั้นแรกจะเป็นแล่นก่อน
อืม
ถ้าคนบ่เคยสวดมนต์นะจะเป็นแล่น ถ้าสวดจังมาจะเป็นงูไง ถ้าสวดภาวนาปกตินั่งสมาธินี่สวดเศร้าแรงนี่ สวดไปอีกจะเป็นตัวพญานาคงูเขียวมาเลย
อืม
อันนี้สามขันอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลดอก
สองเที่ยวแล้วเด้สอง
เพราะว่าผมเคยเอาปูสีโทให้คนนั้นคนนี้ไปให้ญาติพี่น้องญาติพี่น้องก็บอกว่าโอ้ยแล่นอย่างมาหาแล่นตูสีเขียวมาหาอยู่เฮือนจังซี่นะเขาจะฟันเป็นแล่น
ค่ะ
นะครับคือเขาจะบ่ได้สวดมนต์ถ้าสวดมนต์จะเห็นอีกอันนึงเป็นงูใหญ่แน่ เป็นอหยังแน่เป็นเราก็ ถ้าภาวนาดีเป็นพญานาคมาหา
เริ่มแรกเนี่ยค่ะกันความเชื่อส่วนบุคคลเฮาเนาะเริ่มแรกนี่จะเป็นแล่นแล้วก็เป็นงูใหญ่แล้วก็จะเป็นพญานาค
แม่นครับ ที่ยังคือยังที่ยังผมจะได้ว่าสร้างอันนี้ล่ะสร้างบ่อนี่กับฝันเห็นงูใหญ่
ค่ะ
งูใหญ่แน่น่าเขาไปจับขางูใหญ่เป็นปกติ ก็เลยมันเป็นมาเฮ็ด ได้เฮ็ดให้เพิ่น แต่ว่าเมื่อคืนฝันเห็นพญานาคกอดพญานาคสองตัวเนี่ยไปกอดเด้อผู้ใดอยากถือเลข
ฟันดีฟันดีแล้ว
ครับ ถ้าใครอยากถือเลข ผมไปกอดไปขอเอา ขอกระปูเอา แต่ว่าต้องมีสัจจะและก็ศรัทธาอันนั้นต้นคำชะโนดมาปลูกว่ามันเท่าสามต้น สามต้นนะครับไปเมืองได้ครับตรงคำชะโนดนี่เพิ่นเอามาให้นะ
ต้นคำชะโนดเด้อจ้ะ
แม่นครับ
ต้นชะโนด
ต้นชะโนดนะ ไปกอดจะเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นมาพญาไปกอดเลยครับท่านจะมีโชคมีลาภ จากนายต่อไปคนจะว่าเขาเป็นบ้านะครับ
บ้าก็บ้าว่ะบ้า
ที่นี่เขาก็สิบ่ว่าเขาจำเป็นบ้าหรอก
บ้าก็บ้าตัวกันมัน
บ้า
ว่าแตะเลขถูกเนาะว่าแตะถูก
เออครับ
ครับ
นั่นแหละศรัทธาอย่างเดียวครับมาคุยกับเล่าเลยละ
ค่ะ
เดี๋ยวเล่าพระเฮ็ดพระธรรมไอ้
ที่ที่สลองบวชได้บอกกู แล้วจะมาบอกเรียกเลยว่าซั่นเราก็เลยเศร้า
อืม
สลองแล้วแล้วนะ มันเป็นหยังก็สิบอกแล้วเศร้าบอกมันบ่
จ้ะ
เราก็มาสูบยางที่เราย่านเป็นโรคปอดไต
อืม
เพราะว่าคนบ่สูบยาบ่
อืม
คือขึ้นไปทั่วได้อยู่นี่
มาย่ามใดมาสูบยาลูกเนาะพ่อเนาะ
โอ้
ผู้พี่สูบมือละหลายผู้พุ่นบ่ บ่สูบมือละหลายดอก ต้องบ่กุ้มมือเนาะ
ครับขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณประจำหลายๆนะครับเด้อมาว่ามันสิบ่ได้พอผู้ใดก็มาพอคือเก่า
คะแนนลง
ถือว่าเป็นโชคนะครับ ตอนรถจอดลงมาว่าสิบ่มีผู้
ค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเสี่ยอดุลเดชเพิ่นกะ บอกว่า เพิ่นมานั่งเว้ากับพระจำเนาะค่ะ เพิ่นกะ นั่งไปนั่งมาปูเพิ่นกะมา เขาพระจำนะคะ แล้วเพิ่นก็ได้เล่าความฝันว่าเพิ่นได้กอดพญานาคสองตัวนี่เนาะค่ะเมื่อคืนนี่แล้วเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นมีเลขแล้วนะคะ เลขเพิ่นก็มัก เก้าห้านะคะ เก้าห้าและกับไปมีเลข ยอดเงินที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านรวมทำบุญปิดแผ่นทองพญานาคนะคะ เป็นยอดเงิน เจ็ดหมื่ เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบแปด บาทนะคะ กับยอดกระสวยเนาะค่ะ สี่ห้าแปด นะคะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะนำตัวเลข ยอดเงิน สี่ห้าแปด และเก้าห้านะคะ มานำเสนอท่านผู้ชมเพื่อ แบ่งปันแนวทางนะคะ ผิดถูกกายาวากันเด้อค่ะท่านผู้ชมกะ ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ถ้าบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่าน ถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยเก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลและทุกๆครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ